สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถเด่นๆ สี่ ประตูนะ Pick Up สี่ ประตูที่ตอนนี้ทาง Exclusive Motor เนี่ยจัดแคมเปญพิเศษสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งสวยมากนะคันนี้เนี่ยบอกเลยเด็ดมาก ไมล์น้อยสุดๆนะตอนนี้ในบรรดาทุกคันที่มีอยู่ใน Exclusive Motor คันนี้ไมล์น้อยสุดนะสี่ประตูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคันนี้ใหม่สดจริงนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับรีบรีวิวก่อนนะคันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมรีวิวสีขาวไปจองมาเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกอะตัวนี้มาทีไรไปไวทุกทีนะครับ All New D-Max ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ดจดสองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับที่สำคัญบอกก่อนเลยไมล์น้อยอย่างที่บอกนะ สี่พัน โลโอ้โหน้อยมากนี่มันรถใหม่ชัดๆนะ สี่พัน โลเองนะครับสีดำเท่แบบนี้เลยนะสีแบบสีเดิมโรงงานหมดเลยนะครับคันนี้แบบกริบเลยนะไม่ต้องเก็บงานเลยเพราะรถวิ่งแค่ สี่พัน โลจริงๆนะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันล่าสุดแล้วนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z HI-LANDER แปลว่าเป็นตัวเรียกว่าตัวกลางดีกว่านะตัว Z เนี่ยก็คือว่าออปชันค่อนข้างครบนะอาจจะขาดอุปกรณ์เล็กน้อยพวกเบาะไฟฟงไฟฟ้าอะไรที่แบบจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกตัวนี้เนี่ยออปชันหน้าตาด้านนอกด้านในจัดเต็มมาเหมือนกันอ้าวเราดูภายนอกของ d-max All New ตัวนี้ก่อนเลยนะครับไฟหน้าอย่างที่เราเห็นนะรูปโฉมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าตาเป็นโฉม สองพันสิบเก้า นี่แหละนะไฟหน้าเป็น Projector Headlight มี Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะด้านล่างกันชนนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยหมดเลยอันนี้แบบตามมาตรฐานรถเรียกว่าพรีเมียมปิกอัพอ่ะคันนี้ออกห้าง เก้าแสน กับอีก เจ็ดพัน บาทเลยนะก็คือว่าราคารถเนี่ยประมาณเกือบเกือบล้านละเป็นพรีเมียมปิกอัพจริงๆนะครับกระจังหน้าเนี่ยเห็นโลโก้ isuzu ใหญ่แบบนี้กระจังหน้าตัวใหม่เนี่ยมันใหญ่ไล่มาถึงด้านล่างเลยนะครับรับกับแผงรับลมด้านล่างเลยนะเรียกว่าเป็นกระจังที่ใหญ่จริงๆเกือบเต็มกันชนเลยนะครับโลโก้ isuzu ใหญ่ๆแบบนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดด้วยเนี่ยช่องเป็นแบบรังผึ้งนะสวยงามแบบนี้เลยนะครับก็ดูรูปลักษณ์เนี่ยคือเขาดูแล้วทันสมัยขึ้นนะจาก D-Max ตัวโฉมเดิมเยอะมากนะครับด้านข้างเรามาดูกันนะโลโก้นี่อันนี้ให้เห็นนะ Highlander คือตัวยกสูงนะครับนี่ล้อแม็กสิบแปดนิ้วสีแบบออกสีเทานะจากโรงงานสวยงามนะดูตัดกับ body ได้สวยดีจริงๆนะครับยางไม่ต้องห่วงเป็นยางมาจากโรงงานปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเพราะรถอย่างที่บอกวิ่งแค่ สี่พัน โลเนี่ยแก้มยางตึมๆตุ่มๆเต็มๆเลยนะใช้ได้ยาวๆตามสไตล์รถยกสูงก็แน่นอนต้องมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นบันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะติด Accessory D-Max นะตัวนี้เจ้าของเดิมมีติด Accessory D-Max นะเป็นกันสาดกันฝนนะครับอันนี้ก็ได้ใช้จริงหน้าฝนละนะครับด้านหลังเรามาดูกันไฟท้ายทรงใหม่สวยมากต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะไฟท้ายทรงใหม่เป็น แอล อี ดี นะครับก็เวลาเปิดกลางคืนนะเป็นไฟใสนะแต่เป็น แอล อี ดี ด้านในเวลาเปิดกลางคืนสวยมากนะเป็นก้อนกลมสี่เหลี่ยมสองก้อนสวยๆแบบนี้นะครับสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นตัวกลางคือตัวนี้ตัว Z นะครับนี่คือตัว Z เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ใหม่นะครับอันนี้เรียบร้อยนะด้านหลังนี่แน่นอนตามสไตล์รถยกสูง Highlander ก็ต้องมีกล้องอันนี้ตัว Z มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับก็ใช้งานจริงสะดวกสบายกันชนนะกันชนมีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จากโรงงานเดิมๆหมดนะครับด้านในล่ะเรามาดูฝาท้ายด้านใน ได้ d-max Liner มาเลยนะครับอันนี้จากโรงงานก็เรียกว่าแหมพร้อมหมดพร้อมใช้เลยจริงๆนะครับนี่สภาพ liner สวยกริบเลยนะต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มจริงส่วนยางอะไหล่ไม่ต้องห่วงมีมาพร้อมนะครับยางอะไหล่ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยางอะไหล่ใหม่กริบไม่เคยลงพื้นนะเส้นสียางยังอยู่เลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่ารถใหม่จริงๆสภาพแบบป้ายแดงจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถ สี่พัน โลเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะอันนี้กุญแจเขาจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะอันนี้ตัว Z ยังเป็นรีโมทอยู่ยังไม่ใช่ keyless entry นะครับแต่ว่าก็สะดวกสบายนะครับ ด้านในนะครับหรูหราตามสไตล์ D-Max เลยนี่บันไดขึ้นมีมาให้ก็เรียบร้อยนะอันนี้ดีเลยนะสะดวกสบายมีมือจับให้เรียบร้อยนะด้านในเป็นหนังเนี่ยสภาพภายในด้านในเป็นหนังแท้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าสภาพรถ สี่พัน โลเป็นยังไงบ้างนี่ นี่เข้ามาดูก่อนขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะว่า สี่พัน โลแท้นะครับอันนี้เบาะเป็นแบบปรับมือนะแต่ว่าก็โอเค ใช้งานง่ายสะดวกอยู่แล้วนะ ปิกอัพปรับมือสบายๆนี่ครับ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลโอ้โหน้อยจริงๆนะเรียกว่ารถเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรถสภาพกริบจริงๆนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสำหรับตัว Z เนี่ยก็ค่อนข้างจัดเต็มนะภายในเนี่ยผมว่ารายละเอียดเขาทำได้ดีขึ้นกว่า D-Max รุ่นก่อนเยอะเลยเพราะภายในเนี่ยใช้วัสดุนิ่มเยอะมากขึ้นเลยนะครับอย่างคอนโซลกลางนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอันนี้เป็นวัสดุนิ่มนะครับมีเล่นตะเข็บสีขาวให้ด้วยสวยงามนะครับและภายในนะครับเขาแต่งเป็นโทนสีดำตัดกับพลาสติกพ่นด้วยสีเทาแบบนี้นะแล้วก็ตัดด้วยสีเงินผมว่าดีไซน์เขาดูดีนะดูดีขึ้นเยอะนะลงตัวขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยดีขึ้นกว่า D-Max รุ่นเก่าเยอะมากนะครับจอตรงกลางนี่จะเป็นจอประมาณสักผมว่าประมาณสักเจ็ดนิ้วครึ่งแปดนิ้วนะเจ็ดนิ้วครึ่งอ่าประมาณนี้นะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยก็ใช้ได้เยอะนะมีวิทยุเล่นได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะอันนี้ใช้กับโทรศัพท์เชื่อมต่อได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะอันเนี้ยมีฟีเจอร์แอปต่างๆอันนี้สามารถใช้ได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะ Miracast ได้เลย Miracast ได้นี่ก็แสดงว่าเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay ก็ใช้ Google Map ได้เลยนะอันนี้สะดวกสบายมากรถรุ่นใหม่ๆเป็นอย่างนี้หมดนะครับแล้วจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยเขาเนี่ยนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของกล้องถอยที่เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าเข้าเกียร์ถอยกันด้วยดู กล้องชัดเจนมากเลยนะกล้องชัดมากนะแล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยเรียบร้อยอันนี้สะดวกสบายรถกระบะทรงยาวเนี่ยต้องมีนะกล้องถอยเนี่ยไม่มีนี่ไม่สะดวกจริงๆนะเวลาถอยนะครับคอนโซลด้านล่างเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นนี่ผมให้ดูนะครับมีลิ้นชักอยู่สองตำแหน่งไซส์ค่อนข้างใหญ่โตนะอันนี้ก็เก็บของได้สองชั้นนะฮะด้านบนด้านล่างนะแล้วก็เอกลักษณ์ของ Isuzu ต้องมีลิ้นชักด้านบนคอนโซลอย่างนี้ให้ด้วยอันนี้ดีมากเลยนะครับก็เก็บเข้าเข้าของกระจุกกระจิกให้ได้นะครับด้านล่างลงมานี่จะเป็นตำแหน่งของแอร์อันนี้จะเป็นแอร์นะแอร์ตัวนี้ยังเป็นแอร์แบบ manual นะครับก็ข้อดีคือใช้งานได้สะดวกง่ายแค่หมุนอย่างเดียวเนี่ยแหละนะแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งคือทนนะแอร์นี่ Isuzu เนี่ยถ้าเป็น manual เนี่ยทนอยู่แล้วแล้วแอร์ไม่ต้องห่วงความเย็นเนี่ยเหลือเฟือนะครับพวก Isuzu Toyota พวกนี้แอร์เย็นมากอยู่แล้วใช้งานได้สบายๆนะครับ ด้านล่างลงมาเป็นตำแหน่งของ power outlet หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ นี่ครับ เป็นที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้เก็บเรียบร้อยดีมากนะ อันนี้ดูดีมากนะ ผมชอบการ finishing การเก็บงานของเขารุ่นใหม่ตัวนี้ทำได้ดีจริงๆนะครับ ด้านล่างเป็นที่เก็บของเล็กน้อยนะ รวมถึงนี่มีปุ่มใช้ช่วยเหลือเวลาลงทางลาดชันนะ อันนี้ก็ดีนะ เป็น option ที่ดีมากนะครับในการใช้กับรถที่ว่าออกจะออกทริปแบบขึ้นเขาลงห้วย อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์รุ่นใหม่เลยนะครับ อัตโนมัติแบบหก speed นะ ตัวนี้ใช้กับ match กับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ ตัวนี้ได้ดีมากเลยนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆแหละพูดง่ายๆ เพราะว่ารอบเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะละ ตัวนี้ก็ใช้รอบแบบค่อนข้างต่ำนะ isuzu เคลมเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้กับเกียร์ตัวนี้ทำให้รถยี่ห้อนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสเลยนะ อันนี้ยอมรับจริงนะครับ ด้านล่างนี่ก็ตกแต่งแบบค่อนข้างดีนะ เป็นพลาสติกแบบพ่นสีเงินตัดกับ gloss black อย่างนี้นะฮะ ดูสวยงาม ด้านหลังลงมาก็จะเป็นที่ตำแหน่งของที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่งนะ อันนี้จะวางเข้าของกระจุกกระจิกได้ แต่ว่าสามารถวางเพิ่มเติมแก้วน้ำได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยมีที่วางแก้วน้ำให้อีก อีกสองตำแหน่ง อันนี้ อันนี้ดีเลยนะ อันนี้แบบดูแล้วใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับ ก็เรียกว่าที่วางแก้วน้ำด้านหน้าเนี่ยมีสามตำแหน่งนะครับ เบรกมือ อันนี้น่าเสียดายยังเป็นแฮนด์เบรกแบบ manual อยู่นะ แต่ว่าก็รถกระบะใช้แบบนี้จริงๆแล้วดีที่สุด แต่เพียงแต่รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเบรกไฟฟ้าแล้ว อันนี้เบรกมือยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ที่เท้าแขนไซส์กำลังดีนะ นี่ของวางของกระจุกกระจิกได้นะ แล้วตำแหน่งเนี่ยผมชอบ เพราะตำแหน่งเนี่ยเขาวางเนี่ยกำลังดีเลยนะ เวลาพักแขนนะครับ พวงมาลัยอันนี้ต้องบอกเลยนะใหม่กริบเลยนะ อันนี้ดูเลยเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ สมเป็นรถ สี่พัน โลจริงๆนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ สาม ก้านนะ เป็นมีแบบ multifunction ให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายใช้ควบคุมพวกเรื่องเครื่องเสียงต่างๆนะครับ มี voice control นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการวางสายรับสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยตัว Z นี่มี cruise control มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็น cruise control ที่สามารถใช้งานได้นะฮะ เวลาเราขับเดินทางไกลก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับที่ใช้สามารถควบคุมจอ จอด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกสองจอ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นจอ ผมว่าใหญ่ใช้ได้นะ จอเขาอยู่ประมาณสักตีไปสัก สี่ นิ้ว สี่ นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นจอที่ดีนะ ก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้ในงานได้เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมัน น้ำมันคงเหลือเท่าไหร่มีมาให้นะ อันนี้ดีมากนะครับ เป็นจอดิจิตอลเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยนั่งถือว่านั่งสบายนะ เบาะเบอะเนี่ยถือว่าไซส์กำลังดี วัสดุที่ใช้เนี่ยเบาะเป็น พี ยู เกรดดีนะครับ คือจุดสัมผัสอะไรเนี่ยผมว่าดีมาก ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกับด้านหน้ามีมือจับให้เนี่ยเวลาขึ้นก็สะดวกนะ กับเหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยดีขึ้นเยอะนะ เท้าเข้าไปวางได้นะ เต็มที่นั่งสบาย ผมว่าตัวนี้นั่งสบายกว่ารุ่นเดิมเยอะมาก ที่สำคัญ มีนี่ช่องแอร์ให้ด้วย อันนี้ผมชอบมากนะ เอาใจคนนั่งหลังจริงนะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ อันนี้ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ เอาใจคนนั่งหลังจริงๆ สะดวกสบายนะ ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นี่ ด้านเบาะด้านหลังของเบาะคนนั่งด้านหน้ามี hook ให้หนึ่งตำแหน่ง มีกระเป๋าให้อีกสองตำแหน่งด้วย อันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของได้ดีนะสะดวกสบาย เวลาเดินทางไกลล่ะ นี่ legroom headroom เหลือๆ สบายๆนะ มีที่เท้าแขนให้ด้วย อันนี้เป็นจุดที่เพิ่มเติมมาแล้วดีมากนะครับ คือเวลานั่งเดินทางไกลเนี่ย ถ้ามีตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลย นั่งสบาย แล้วก็มีที่กวางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งอยู่ตรงนี้เลยนะสะดวกสบายจริงๆนะครับ อันนี้ดีมาก นอกเหนือจากนั้นนะ isuzu เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขามีลำโพงติดอยู่บนหลังคาให้ด้วย นี่เป็น Live Surround Sound System นะที่มากับตัววิทยุชุดเครื่องเสียงของ isuzu ให้เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเอาใจคนนั่งหลังแบบเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ดีมากนะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นสำหรับรถกระบะสี่ประตูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตามสไตล์ที่ผมรีวิวตลอดก็คือเขาจะมีเรื่องของการพับเบาะได้นะ อันนี้เวลาขนของทั่วไปส่วนมากเราก็จะขนของไว้ที่ตัวกระบะด้านหลังนะ แต่ว่าเวลาเราจะเก็บของเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยเราก็สามารถพับได้ อันนี้ดีมากนะครับ อันนี้สามารถคล้องไว้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เก็บของแบบ หกสิบ สี่สิบ แบ่งให้ได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเอาใจสายกระบะที่ใช้ในการขนของจริงๆด้วย อันนี้เวลาฝนตกก็เก็บข้าวของนี้ได้ได้เยอะเลยนะ ได้หลายลิตรเลยนะครับ อันนี้โอเคมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส อาร์ แซด นะ จริงๆก็ใช้ตั้งแต่รุ่น d-max รุ่นที่แล้วแล้วล่ะนะ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยห้องเครื่องใหม่กริบเลยนะ สวยงามมาก เพราะรถวิ่งแค่ สี่พัน โลจริงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ นะ เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ กับประมาณสัก สามร้อย กว่านิวตันนะ สามร้อยแปดสิบ นิวตัน โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้งานนะพอเพียงอยู่แล้วนะครับ match กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก speed เนี่ยสะดวกสบายเลย คนก็จะบอกว่าเออบางที isuzu เนี่ยมันอืดหน่อยนะ เครื่องพันเก้าใช่ ยอมรับว่าเครื่องมันจะอืดนิดนึงนะ เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นไม่ได้ปูดปานนะครับ แต่ว่าพอรอบมันได้แล้วเนี่ยมันวิ่งฉิวเลยสบายเลยนะครับ ก็ถือว่าจุดเด่นเขาคือเรื่องการประหยัดน้ำมันนะอันนี้ประหยัดน้ำมันได้ดีจริงนะครับ แล้วก็เรื่องการบำรุงรักษายิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะ isuzu เนี่ยศูนย์บริการเขามี สองร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศเลยนะ แล้วที่สำคัญนะครับ อะไหล่ถูกมากนะ อะไหล่ถูกจริงๆนะ การ maintenance เนี่ยต่ำกว่าทุกๆยี่ห้อเลย อันนี้เป็นจุดขายของ isuzu เลย ส่วนตัวรถเดี๋ยวผมให้ดูนะ ไอตัวสภาพโครงสร้างเนี่ยสวยจริงๆนะ เพราะรถคันนี้ สี่พัน โลแท้ ใครไม่ได้คันนี้ผมเสียดายแทนนะ เพราะรถมันเหมือนกับรถใหม่เลย ป้ายแดงไม่ต้องรอของด้วย น็อตเน็ตไม่มีถอดนะครับ แล้วก็ตัวซีลเซลนี่เดิมหมดเลยนะ สวยงามมากนะ ตัวคาน plate อันนี้ดูเลยฮะสวยของใหม่ชัดๆเลยนะ สภาพเครื่องยนต์ด้านในกริบมากนะครับ แบตเตอรี่ก็มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มคุณได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆ คุ้มขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเป็นยังไงนะครับ ราคารถคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าออกห้างเนี่ย เก้าแสนกับอีก เจ็ดพัน บาท วันนี้รถผ่านไปเรียกว่าปีเดียวดีกว่านะ ผมจะบอกว่าปีหนึ่งได้ไหมมันจริง ๆ ไม่ถึงปีหรอกนะครับเนี่ยพอรถตัวนี้เนี่ยออกช่วงปลายปีนะ เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับ แปลว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด เดือนนะ สิบเอ็ด เดือน รถวิ่งไป สี่พันหกร้อย กิโลอ่าสิบเอ็ด เดือนวิ่งไป สี่พัน กว่าโลเองนะ ราคาเหลืออยู่แค่ เจ็ดแส แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห อันนี้จะบอกว่าโคตรโคตรคุ้มเลย เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่แค่ สี่พัน โล คุณประหยัดไปแล้วแสนห้ากว่า ประหยัดไปแล้วแสนห้ากับรถอย่างนี้นะ ตัวนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ใช้กันยาวๆเลยนะครับ warranty ห้างยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับ warranty ห้างมีเหลือล้นๆนะครับ รถอีซูซุเนี่ยสามปีแสนโล มีมาให้เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยรับไปยังใช้กันได้แบบยาวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถ warranty รถ สภาพยาง สภาพของข้างในนะ ผมบอกให้เลยนะ รถมือเดียวสภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ หาได้ก็ที่ Exclusive Motor เนี่ยแหละครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากจะหารถในช่วงเดือนตุลาคม ผมมีแคมเปญพิเศษให้สำหรับรถกระบะ สี่ ประตูทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ รวมถึง isuzu คันนี้ด้วยนะครับ เรามีแคมเปญช่วยคุณลูกค้าผ่อนแน่นอน หก เดือนเต็มนะหกเดือนเต็มยืนยันนะครับ แล้วเราเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยบอกให้เลยยอดจัดเขาตุ้มๆนะฟรีดาวน์แน่นอนนะฟรีดาวน์แล้วก็เราช่วยผ่อนให้ หก เดือนเต็ม หาแคมเปญอย่างนี้ไม่ได้นะ ตุลาคมต้องรีบตัดสินใจแล้วเอาก่อนเอารถกลับบ้านช่วงปีใหม่นะ รีบมาเอาคันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็รถสวยๆ มีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขาย ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายอยู่ด้านล่างพร้อมกับ คิว อาร์ Code เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Exclusive Motor ของเรานะครับ สวัสดีครับ